ราศีเมษเป็นราศีพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นเคราะห์พ้นภัย
อืม อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีโหราค่ะ ชี้ดวงชาวราศีเมษนะคะ เดือนตุลาคมค่ะ
ครับผมก่อนรับชมคลิปนี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอนหมื่นศรีด้วยนะครับ แอนหมื่นศรีชี้ดวง เรามาดูไพ่ของอาจารย์ศรีนะครับว่าจะชี้ชาวราศีเมษไปทางทิศทางไหนนะครับ
ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะนะในเดือนนี้หน้าไพ่ขึ้นชัดเจนเนาะนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานนะแสดงว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้นะคะ
อืม
กิจการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านไหนหรือคุณทำอาชีพอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่างานที่ทำร่วมกับผู้อื่นนะคะ
ครับ อือฮึ
หรือว่าเป็นลูกจ้างก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้กิจการงานถือว่าดีแล้วก็ราบรื่นนะคะ
อืม
อันนี้ถือว่าดีเลยนะคะ กิจการงาน แสดงว่าบางคนนี่ที่บอกว่างานราบรื่นบางคนงานดีเงินก็มาทีนี้เรามาดูว่านะคะ งานมาแล้วเงินมาไหมนะไพ่ที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินก็คือแสดงว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำงานนะคะ สมมติใครที่ทำงานประจำคุณมีโอกาสได้เงินได้งานได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับงานแล้วคุณมีโอกาสได้เงินอยู่แล้วนะข้อแรกข้อสองนะคะ
ครับ
ใครที่ทำที่สายธุรกิจหรือสายส่วนตัวหรือสายคอนเทนต์หรือสายอะไรนะคะต่างๆ อันเนี้ยอันนี้ก็ถือว่าคุณจะได้เงินตามสัดส่วนที่ไม่พลิกผัน
อืม
แสดงว่ามีโอกาสนะคะ ได้เงินตามเป้าที่หวังไว้ หรือถ้าขาดเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเล็กน้อยมากที่จะไม่ได้ตรงตามเป้านะคะ เพราะงั้นแสดงว่าคาดหวังเรื่องเงินนะคะ
อืม
แล้วทำงานหรือลุยงานคุณมีโอกาสได้แน่ๆค่ะทีนี้
อืมครับ
งานเนี่ยกระจายไปในเรื่องไหนบ้างหนึ่งนะคะ การงานถ้าใครอยากจะริเริ่มนะคะ หรือเขาเรียกว่ามีความสามารถส่วนตัวเนาะแล้วอย่างเช่นเราเออเรามีความสามารถส่วนตัวในเรื่องอาหารทำอาหารเก่ง
ครับ
อยากจะแตกอยากจะฉีกออกไปไปทำของตัวเองเพิ่มเติมหรือไปหารายได้เพิ่มเติม อันนี้ไพ่ใบนี้มันบอกว่าคุณสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านสามารถนะคะไปริเริ่มงานอะไรที่คุณมี skill หรือมีความสามารถส่วนตัวนะคะ
อือฮึ
แล้วเป็นรายได้ อันนี้ข้อแรก ข้อสองนะคะ งานที่เกี่ยวกับลุยๆเช่นงานเดินทาง
อืม
งานแข่งขัน งานที่ข้องเกี่ยวกับการแข่งขันทุกรูปแบบนะคะหรือต้องช่วงชิงฉกฉวยนะคะ
อืมครับ
แล้วงานที่ต้องแบบสู้เอาง่ายๆนะคะช่วงนี้งานเยอะที่ต้องสู้ต้องเดินทางเยอะๆ
อืมครับ
อันนี้ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในแนวงานอันนี้ถ้าใครทำถือว่าโอเคมากนะคะ
อืม
แล้วก็ไปได้ดีด้วยนะ ขอให้คุณลุยคุณสู้รับรองประสบผลสำเร็จแน่นะคะ
ครับ
อันนี้ชาวราศีเมษอ่ะ
อืม
ทีนี้มันมีไพ่ใบหนึ่งนะคะที่ขึ้นมาก็คือไพ่ที่เกี่ยวกับฤาษีแสดงว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณจะทำอะไรในช่วงจังหวะนี้พยายามนิดนึงนะคะหนึ่ง ตริตรองหรือใคร่ควรหรือเขาเรียกว่าอ่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะทำอะไรด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะคะ
ครับ อือฮึ ฮะ
แล้วที่สำคัญไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าถ้าคุณศรัทธานะคะหรือนับถือปู่ฤาษีหรือใครหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ไปกราบไหว้ขอพรในสิ่งที่คุณอยากเริ่มใหม่เริ่มกิจการงานใหม่นะคะเริ่มหารายได้ใหม่ๆนะคะเริ่มทำอะไรที่มันดีๆใหม่ๆให้คุณไปกราบไหว้หรืออธิษฐานหรือขอพรหรือทำบุญนะคะอะไรที่เกี่ยวกับเสริมสิริมงคลรวมทั้งนะคะใครที่มีเรื่องติดขัดในเรื่องงานหรือเรื่องอะไรพยายามนะคะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ขอปู่หรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือพระนะคะไปทำบุญแล้วจะประสบผลสำเร็จค่ะอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ศรีต้องบอกต้องเตือนนะนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาแสดงว่าช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะ
อืม อืม อืมครับ
แสดงว่าหนึ่งถ้าคุณโหมงานมากหรือมีปัญหาสุขภาพหรืออาจจะไม่ใช่ตัวคุณโดยตรงนะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือเสียเงินเสียทองนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรือคนในครอบครัวก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหานะคะก็คือต้องเขาเรียกว่าอะไร support ในเรื่องเงินไว้ก็แสดงว่าเรื่องเงินก็ยังต้องระมัดระวังเผื่อมีเหตุปุบปับฉับพลันหรือมีเหตุสุดวิสัยที่แบบว่าหนึ่งต้องเสียเงินเยอะนะคะกับคนรอบตัวสองนะต้องมีเกณฑ์ลงทุนกับคนรอบตัวหรือสามการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวคุณเองอันนี้ก็คือชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นนะอาจารย์ศรียืนยันได้ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้การงานนะคะถือว่าโดดเด่นที่สุดนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพไว้ด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับคราวนี้ก็มาในมุมของดวงดาวบ้างนะครับว่าดวงดาวบอกอะไรชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้บ้างนะค่รับในมุมของดวงดาวชัดๆเลยเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเงิน
ค่ะ ใช อืม
นะครับการเงินชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นแต่จะเด่นไปในมุมของงานหรือว่าเงินที่สัมพันธ์กับครอบครัวแล้วก็การเงินที่เป็นลักษณะเงินแบบโปรเจกต์ระยะสั้นๆซื้อมาขายไประยะสั้นๆงานเล็กๆ
อ่า อ่า
job เล็กๆโปรเจกต์เล็กๆโปรเจกต์ที่ทำแล้วได้ผลตอบแทนเลย
ค่ะ โอเค
หรือทำแล้วไม่กี่วันต้องรับเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรื่องนี้จะค่อนข้างโดดเด่นสำหรับชาวราศีเมษกับอีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องที่เกี่ยวกับความรักนะครับแต่ว่าเน้นความรักที่เกี่ยวกับรักแบบเด็กๆความรักใหม่ๆเจอคนใหม่ๆนะครับแต่ในมุมของคนที่มีครอบครัวแล้วอันนี้อาจจะแลดูขมนิดนึงมันจะตรงกันข้ามนิดนึงนะครับ
อืม อ๋อ อืม
คนที่มีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์ที่จะต้องไปมีปัญหาไป support ไปจุ้นจ้านไปวุ่นวายอะไรกับมุมของคนรักหรือว่าเรื่องราวของคนรัก
เอาง่ายๆตอนนี้จังหวะเรื่องงานกับเรื่องครอบครัวเรื่องเดียวกัน
มากเกินไป มันจะพันกัน
เออมันจะพัวพันไปหมด
มันกลายเป็นว่าชาวราศีเมษเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของคนรักลึกเกินไป
อืม
ล้ำเส้นเขาเกินไป
อืมอืม
มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่
อ่า
สิบเจ็ด ตุลาคมไปเนี่ย
ค่ะ
ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังการกระทบกระทั่ง
อือหือ
อะไรที่เกี่ยวกับคนรัก ที่เกี่ยวกับงานของคนรัก ที่เกี่ยวกับครอบครัวของคนรัก
อืม
อันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออุบัติเหตุ ชาวราศีเมษตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือน
อือหือ
มีเกณฑ์อุบัติเหตุเกี่ยวกับเท้า เกี่ยวกับศีรษะ
อืมโอเค
ของมีคม
อืม
นะครับ อาหารเป็นพิษ
อืม
ใครที่มีเกณฑ์การผ่าตัด โดยเฉพาะเกี่ยวกับช่องท้องนะครับ ผ่าตัดช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ตั้งแต่กลางเดือนไปถึงปลายเดือนเนี่ย อันนี้ดีที่สุด
อืม อืม
ถือว่าแก้เคล็ดไปในตัว
อืม
นะครับ ในมุมของคนที่รักในเรื่องของความสวยความงาม หรือว่าต้องการศัลยกรรม
ค่ะ
อันนี้กลับด้านนะ
โอเค
ต้องรีบทำก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
อ่า
นะ
โดยเฉพาะส่วนใบหน้า
ใช่
นะคะ
ใบหน้า
ดวงตาด้วยนะ
ดวงตา
เออ
ช่องท้อง อะไรเงี้ย
อืม
ดูดไขมงไขมันอะไรก็ว่าไปนะครับ
อ่า
ส่วนในเรื่องที่เด่นที่สุดเลย เอ่อ เป็นอันรู้กันดีนะครับ ว่าวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ตุลาคมที่จะถึงนี้ดาวราหูย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนนะครับ
อืมโอเค
ราศีเมษเป็นราศีพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นเคราะห์พ้นภัย
อืม อืม
มันเป็นอารมณ์ยกภูเขาออกจากอก
อ่า
เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังในเดือนตุลานะ จากกลางเดือนไปถึงสิ้นเดือนเนี่ย
ค่ะ อือหือ
มันเป็นภาวะของคนเดินออกจากหมอกอะ่ะ เหมือนเราหลงป่าแล้วเดินมองเห็นชายป่าแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเดินไปไปตรงไหนมันถึงจะเจอแสงสว่าง
อืม อ่า
หรือนั่งอยู่เนี่ยแล้วหมอกดำๆหมอกครึ้มๆมันคลุมอยู่เนี่ย หมอกมันจะค่อยจางไปจางไป
อืม
แนะนำชาวราศีเมษว่าอย่ากระโตกกระตาก
อืม
ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมค่อยเป็นค่อยไป
อืม อืม
เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อย่าเพิ่งรีบวิ่งพุ่งไปหาแสงมันจะสะดุดหกล้มบาดเจ็บนะหรือถ้าอยู่นิ่งๆแล้วหมอกมันเริ่มจางไปจางไปให้รู้ว่าหลังจากนี้อีกไม่กี่วันหรือไม่เกินเดือน
อ่า ค่ะ อือหือ
หมอกมันจะจางไปจนหมด ฟ้าที่สดใสอยู่บนหัวเราเราจะเห็นชัดเจน
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องรีบลุกออกไปจากตรงนี้ เพื่อคาดหวังว่าข้างหน้ามันจะต้องสว่างกว่า ต่อให้คุณอยู่กับที่มันก็สว่างเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษทำอะไรอยู่ทำเหมือนเดิมทำให้เต็มที่ไม่ต้องพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงจะต้องพลิกนู่นพลิกนี่หน่อยเพื่อให้มันดีนู่นนี่นั่น
อืม
ถ้าสถานการณ์ไม่จำเป็นจะต้องพลิกแพลงหรือเปลี่ยนแปลง อย่าเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก
อืม
เพราะที่ทำอยู่นี่ดีอยู่แล้วนะครับ
อ่าโอเค
เราจะมีคลิปที่ต่อจากดวงรายเดือนของเรานะครับ ก็คือคลิปที่เกี่ยวกับราหูย้ายนะครับ
โอเค
ถ้าท่านต้องการที่จะทราบว่าโดยเฉพาะชาวราศีเมษนะ อยากรู้ว่าราหูย้ายครั้งนี้ ดีร้ายบวกลบกับชาวราศีเมษยังไงติดตามต่อได้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าราหูย้ายครั้งใหญ่นะคะ
ครับ อืม
ดวงคุณเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอนค่ะ ชาวราศีเมษอ่ะ
ครับผมหรือท่านที่ต้องการอยากจะเช็คดวงแบบเจาะลึกกับเราทีมงานแอนหมื่นศรีนะครับสามารถติดต่อได้ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยนะครับ
ค่ะ โอเค ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ
ครับ
ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เห็นช่องทางนะคะ
อืม
เห็นแสงสว่างนะคะพ้นโพยภัยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดนะคะ
อืม
ก็ขอให้ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำแล้วก็มีเงินทองเยอะๆค่ะ
ครับ ชาวราศีเมษไม่ว่าจะเป็นเงินเล็กเงินใหญ่ รักเก่ารักใหม่นะครับขออย่าได้ติดขัดอย่าได้มีปัญหานะครับคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการครับ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ